แรงมาก พีท ทองเจือตอบชัดหลังถูกถามความสัมพันธ์มิย่าอชิ ลั่นมันเป็นปัญหาของเขาไม่ใช่ปัญหาของเราเลย เรียกว่าเป็นประเด็นขึ้นมาทันทีเลยล่ะค่ะ เมื่อเพจอรรถรสนั้นได้ออกมาเผยคำสัมภาษณ์ของครอบครัวมิย่าถึงความสัมพันธ์กับอชิ หลังสองคนนั้นได้ลดสถานะเหลือแค่เพื่อนเท่านั้น โดยเพจได้เผยรายละเอียดเอาไว้ว่า เมื่อครอบครัวฝั่งพีท ทองเจือได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นดราม่าความสัมพันธ์ระหว่างหนูมิย่าและน้องอชิ ลั่นมันเป็นปัญหาของเขาไม่ใช่ปัญหาของเราเลย ซึ่งงานเนี้ยฟังสัมภาษณ์แล้วทำให้รู้สึกกลิ่นแปลกๆ โดยทางฝั่งคุณพีทนั้นก็ได้พูดมาว่า มันเป็นปัญหาของคนอื่น แล้วเวลามันจะบอกเองว่าอะไรคืออะไร และจริงๆมันมีธุรกิจบางอย่างแฝงเข้ามา พยายามเอาประเด็นมาเกี่ยวข้องด้วย แต่ไม่อยากพูดถึงเพราะมันเป็นการช่วยเหลืออีกฝ่าย โดยที่มันไม่ใช่เรื่องของเรา ในฝั่งพี่สาวมิย่าก็บอกว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่น้องไม่ควรได้เจอ และไม่เข้าใจว่าทำไมต้องลงที่น้อง และพีท ทองเจือนั้นก็ขอฝากถึงชาวเน็ตทางบ้านเรามีกิจกรรมอะไรทำตลอดไม่ได้อยู่เฉยๆ และฟุ้งซ่านเรา move on ไปข้างหน้าเสมอสำหรับชาวเน็ตที่มานั่งพิมพ์อะไรแบบเดิมๆ ก็อยู่แบบเดิมๆไป ถือว่าช่วยไม่ได้ให้เป็นปัญหาของเขาไป เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ